สวัสดีค่ะ คุณสระผมตอนเช้าเพื่อให้รู้สึกสดชื่น หรือสระผมตอนค่ำเพื่อผ่อนคลาย นี่เป็นคำถามที่ดูเหมือนง่ายๆนะคะ แต่ดิฉันต้องบอกความจริงที่น่าตกใจให้คุณทราบว่า 90% ของเรากำลังทำผิดวิธีอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ 90% และการผิดครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ทำให้ผมของคุณดูแย่ลงนะคะ แต่มันกำลังแอบเพาะเชื้อปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ตั้งแต่อาการปวดหัวเรื้อรัง เชื้อราบนหนังศีรษะ ไปจนถึงความเสี่ยงเกี่ยวกับหลอดเลือดที่ผู้ใหญ่แบบเราเราต้องระวังเป็นพิเศษ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ในวิดีโอวันนี้ ดิฉันจะไม่เพียงแค่เปิดโปงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในการสระผมทั้งสองเวลาที่คนส่วนใหญ่ทำกัน แต่ที่สำคัญกว่านั้น ดิฉันจะมาเปิดเผยเวลาทองที่แท้จริงในการสระผมค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่แพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังยืนยันแล้วว่าดีที่สุดที่จะช่วยให้ผมของคุณไม่เพียงแต่สวยขึ้น แต่ยังแข็งแรงขึ้นเป็น2เท่า และยังปกป้องสุขภาพโดยรวมของคุณด้วย ถ้าคุณเคยสงสัยเรื่องนี้ หรือถ้าคุณอยากปกป้องสุขภาพของตัวเองจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ช่วยกดไลค์และกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรักทันทีนะคะ และอยู่กับดิฉันจนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ เพราะในช่วงท้ายวิดีโอดิฉันมีของขวัญชิ้นพิเศษ เป็นคู่มือดูแลเส้นผมฉบับสมบูรณ์ ที่ดิฉันตั้งใจรวบรวมมาให้สำหรับผู้ชมที่ใส่ใจสุขภาพของตัวเองอย่างแท้จริงเท่านั้นค่ะ เรามาพูดถึงนิสัยที่คนส่วนใหญ่ทำกันก่อน นั่นคือการสระผมตอนกลางคืน ดิฉันเข้าใจเลยนะคะว่าหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ไม่มีอะไรจะผ่อนคลายเท่ากับการได้ยืนอยู่ใต้น้ำอุ่นๆ ปล่อยให้สายน้ำชะล้างฝุ่นผงและความเครียดออกไป มันรู้สึกสดชื่นจริงๆค่ะ แต่อันตรายมันเริ่มต้นทันทีที่คุณปิดน้ำ พวกเราหลายคนด้วยความเหนื่อยล้าหรือความชะล่าใจ ไม่ได้เป่าผมให้แห้งสนิท คุณอาจจะแค่เป่าผ่านๆ หรือที่แย่กว่านั้นคือใช้ผ้าขนหนูเช็ดเช็ด 2-3 ที แล้วก็คิดว่าผมเกือบแห้งแล้วล่ะ นอนไปเดี๋ยวก็แห้งเอง นี่คือความผิดพลาดมหันต์เลยนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณล้มตัวลงนอนทั้งที่หัวยังชื้นๆ คุณกำลังเปลี่ยนหนังศีรษะของคุณให้กลายเป็นงานเลี้ยงชั้นเลิศของเหล่าเชื้อราค่ะ สภาพแวดล้อมที่อุ่นและชื้นของหนังศีรษะ ประกอบกับความมืดและหมอนของคุณ มันคือสภาวะในอุดมคติที่ทำให้เชื้อราประเภทหนึ่งที่ชื่อว่ามาลาเซเซีย เติบโตอย่างรวดเร็ว นี่คือตัวการหลักที่ทำให้เกิดรังแคอาการคัน และโรคผิวหนังอักเสบ ยิ่งคุณเกาหนังศีรษะก็ยิ่งบาดเจ็บ เชื้อราก็ยิ่งลุกลาม กลายเป็นวงจรอุบาทที่น่ารำคาญไม่รู้จบ แต่เชื้อราบนหนังศีรษะยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดค่ะ ภัยคุกคามที่ใหญ่กว่านั้นมาจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างฉับพลัน เมื่อคุณสระผมโดยเฉพาะการสระด้วยน้ำอุ่นๆ เส้นเลือดฝอยบนหนังศีรษะของคุณจะขยายตัว ถ้าคุณไม่รีบทำให้มันแห้งทันที น้ำจะเริ่มระเหย และดึงเอาความร้อนออกจากร่างกายไปด้วย หนังศีรษะของคุณจะเย็นลงอย่างรวดเร็ว ร่างกายจะตอบสนองโดยการทำให้เส้นเลือดเหล่านี้หดตัวอย่างกระทันหัน การหดตัวนี้ โดยเฉพาะเมื่อคุณนอนในห้องแอร์หรือในวันที่อากาศเย็น มันคือสาเหตุของอาการปวดหัวแบบตื้อๆ หรือรู้สึก หัวหนักอึ้งในเช้าวันรุ่งขึ้น หลายคนบ่นว่าตื่นนอนมาแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับหัว นั่นคือผลที่ตามมานั่นเองค่ะ และปัญหามันไม่ได้หยุดอยู่แค่การปวดหัวนะคะ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนมักจะเตือนเราเสมอเรื่องการโดนความเย็นหรือเดี๋ยวจะไม่สบาย ถ้าเรานอนทั้งที่ผมยังเปียกก่อการแพทย์แผนปัจจุบันก็มองเรื่องนี้อย่างจริงจังเช่นกัน การที่เส้นเลือดบริเวณศีรษะและลำคอหดตัวอย่างรุนแรงและเป็นเวลานาน อาจขัดขวางการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองสำหรับผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตหรือไขมันในเลือดอยู่แล้ว ความเสี่ยงนี้ยิ่งสูงขึ้นไปอีก ถึงแม้เราจะพูดไม่ได้เต็มปากว่าการสระผมกลางคืนเป็นสาเหตุโดยตรงของโรคหลอดเลือดสมอง แต่ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์หลายท่านเนี่ยก็เตือนว่ามันอาจเป็นปัจจัยร่วมหรือเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะเส้นเลือดในสมองมีปัญหา โดยเฉพาะในช่วงกลางดึกหรือใกล้รุ่งสาง ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ดิฉันเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะแลกเพียงเพราะความขี้เกียจเล็กๆ น้อยๆ จริงไหมคะ นี่ยังไม่นับว่าผมที่เปียกคือผมที่อ่อนแอที่สุดนะคะ เมื่อคุณนอนหลับและพลิกตัวไปมา ผมจะถูกเสียดสีกับหมอน ทำให้ผมขาดร่วงและแตกปลาย พอตื่นเช้ามา คุณไม่เพียงแต่ตื่นมาพร้อมกับหัวที่หนักอึ้ง แต่ยังตื่นมาพร้อมกับผมที่ชี้ฟูและผมที่ร่วงเต็มหมอนอีกด้วย ถ้าอย่างนั้นคุณอาจจะกำลังคิดว่าทางแก้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว นั่นคือเปลี่ยนไปสระผมตอนเช้าแทน การสระผมตอนเช้าช่วยให้เราตื่นตัว สดชื่น ผมมีเวลาทั้งวันที่จะแห้ง มันดูสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ช้าก่อน การสระผมตอนเช้าก็มีกับดักของมันเช่นกัน และกับดักที่ใหญ่ที่สุดก็คือความเร่งรีบค่ะ พวกเราส่วนใหญ่มีตอนเช้าที่วุ่นวาย ต้องเตรียมอาหารเช้าไปส่งลูกส่งหลาน เตรียมตัวไปทำงาน เวลาสำหรับการสระผมจึงถูกบีบให้สั้นที่สุด และเพราะความรีบ เราก็มักจะทำผิดพลาดแบบเดียวกับตอนกลางคืน นั่นคือเป่าผมไม่แห้งสนิท เราก้าวออกจากบ้านอย่างเร่งรีบ ทั้งที่ผมยังชื้นๆอยู่ แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ผมและหนังศีรษะที่ยังชื้น พร้อมกับเกล็ดผมที่ยังเปิดอยู่หลังจากการสระ จะต้องปะทะกับแสงแดด ฝุ่นควัน และมลภาวะทันที หนังศีรษะที่ชื้นๆ นี่แหละค่ะ คือแม่เหล็กดูดฝุ่นชั้นดี อนุภาคของมลพิษขนาดเล็กในอากาศจะเข้ามาเกาะติดได้ง่าย ทำให้รูขุมขนอุดตัน และเกิดการระคายเคืองแสงแดด โดยเฉพาะรังสี UV จะเข้าโจมตีโครงสร้างผมที่กำลังอ่อนแอโดยตรง ทำให้ผมแห้ง เปราะ และสีซีดจางอย่างรวดเร็ว อีกปัญหาหนึ่งของการสระผมตอนเช้าคือ คุณกำลังชะล้างเอาน้ำมันตามธรรมชาติอันล้ำค่าของหนังศีรษะออกไป ตลอดทั้งคืนหนังศีรษะของเราจะผลิตซีบัมหรือน้ำมันตามธรรมชาติออกมาในปริมาณที่พอเหมาะ ชั้นเคลือบบางๆนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ มันช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิว และทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติจากแบคทีเรียและปัจจัยแวดล้อมต่างๆ เมื่อคุณสระผมในตอนเช้าคุณได้ล้างเกราะป้องกันนี้ออกไปจนหมดเกลี้ยง ก่อนถึงเวลาที่คุณต้องการมันมากที่สุด นั่นคือตอนที่คุณกำลังจะก้าวออกไปเผชิญโลกภายนอก หนังศีรษะที่เปลือยเปล่าและขาดการป้องกัน จะต้องตอบสนองด้วยการผลิตน้ำมันออกมามากขึ้นไปอีกเพื่อชดเชย นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกว่าสระผมตอนเช้าแล้ว แต่พอถึงตอนเที่ยงผมก็เริ่มมันเยิ้มอีกแล้ว มันคือวงจรอุบาทค่ะ ยิ่งคุณสระเพื่อให้สะอาดหนังศีรษะ ก็ยิ่งต้องผลิตน้ำมันออกมามากขึ้นเพื่อป้องกันตัวเอง ถ้าสระผมตอนกลางคืนก็อันตราย สระผมตอนเช้าก็ไม่เหมาะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ หรือว่าจะไม่ต้องสระผมเลย ไม่ใช่แน่นอนค่ะ และนี่คือช่วงเวลาที่ดิฉันจะเปิดเผยความลับที่คุณรอคอย เวลาทองในการสระผม ช่วงเวลาที่ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและช่างทำผมชั้นนำต่างเห็นพ้องต้องกัน นั่นก็คือ ช่วงบ่ายแก่ๆ หรือช่วงหัวค่ำค่ะ ถ้าจะให้ระบุชัดๆ ก็คือช่วงเวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ฟังไม่ผิด 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม ทำไมถึงเป็นเวลานี้ เพราะว่าช่วงเวลานี้สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างที่เราเพิ่งพูดกันมาได้ทั้งหมดเลยค่ะ ลองคิดตามนะคะ เมื่อคุณสระผมตอน 5 โมงหรือ 6 โมงเย็น คุณเพิ่งกลับถึงบ้านหลังจากทำงานมาทั้งวัน ประโยชน์ข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ คุณได้ชะล้างเอาฝุ่นละออง เหงื่อไคล และมลภาวะที่ผมของคุณต้องเจอมาตลอดทั้งวันออกไปจนหมด คุณไม่ได้เอาสิ่งสกปรกเหล่านั้นขึ้นไปนอนด้วย ไม่ปล่อยให้มันทำลายหนังศีรษะของคุณตลอด 8 ชั่วโมง หนังศีรษะของคุณจะสะอาด ได้หายใจและฟื้นฟูตัวเอง ในขณะที่คุณหลับประโยชน์ ข้อที่ 2 และนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ คือคุณมีเวลามากพอ คุณไม่ได้รีบที่จะนอน และคุณก็ไม่ได้รีบที่จะต้องออกไปข้างนอก คุณมีเวลาช่วงค่ำที่เหลือเฟือ นี่ช่วยให้คุณมีเวลามากพอที่จะเป่าผมให้แห้งได้อย่างถูกวิธี คุณสามารถปล่อยให้ผมแห้งตามธรรมชาติในอุณหภูมิห้องสักพัก ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าแค่ปล่อยให้ผมแห้งเองสักประมาณ 80% จากนั้นคุณก็ใช้ไดร์เป่าผมที่ใช้ลมเย็นหรือลมอุ่นๆ เป่าเน้นให้แห้งสนิท โดยเฉพาะบริเวณโคนผมและหนังศีรษะ พอถึงเวลาคุณเข้านอนตอน 4 ทุ่มหรือ 5 ทุ่ม ซึ่งก็คือ 3-4 ชั่วโมงหลังจากสระผม หนังศีรษะและเส้นผมของคุณจะแห้งสนิทพอดี ไม่มีสภาพแวดล้อมชื้นๆ ให้เชื้อรามาลาซีเซียได้เติบโต ไม่มีอันตรายจากการโดนความเย็น หรือเส้นเลือดหดตัวกระทันหัน คุณจะได้นอนหลับลึกอย่างปลอดภัย และตื่นเช้ามาพร้อมกับหัวที่เบาสบาย สดชื่น และผมที่สะอาดมีน้ำหนัก ยิ่งไปกว่านั้น การสระผมในช่วงเวลานี้ยังช่วยปรับสมดุลการผลิตน้ำมันด้วยนะคะ หนังศีรษะที่สะอาดจะมีเวลาตลอดทั้งคืนในการค่อยๆผลิตน้ำมันตามธรรมชาติออกมาอย่างสมดุล พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้น คุณก็จะมีเกราะป้องกันตามธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบพร้อมสำหรับออกไปใช้ชีวิตอย่างมั่นใจค่ะ การหาเวลาทองเจอเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของชัยชนะเท่านั้นนะคะ อีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ วิธีที่คุณใช้สระและเป่าผมนั่นเอง พวกเราหลายคนกำลังทำร้ายผมตัวเองโดยไม่รู้ตัวในทุกๆวันเลยค่ะ อย่างแรก มาพูดถึงอุณหภูมิของน้ำก่อน ดิฉันรู้ว่าหลายคนชอบสระผมด้วยน้ำที่ร้อนจัด โดยเฉพาะในวันที่อากาศเย็นๆ แต่น้ำที่ร้อนเกินไปคือศัตรูตัวฉกาจของเส้นผมและหนังศีรษะเลยนะคะ มันจะล้างเอาน้ำมันตามธรรมชาติออกไปจนหมด ทำให้หนังศีรษะแห้ง และผมก็เปราะชี้ฟู มันยังทำให้เกล็ดผมเปิดอ้าออก ทำให้ผมเสียได้ง่าย อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุด คือน้ำอุ่นกำลังดี แค่พอให้คุณรู้สึกสบายตัว น้ำอุ่นจะช่วยทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ทำร้ายผม และจำไว้นะคะ ให้ปิดท้ายด้วยการล้างน้ำเย็นเร็วๆ สักหนึ่งรอบเสมอ น้ำเย็นจะช่วยปิดเกล็ดผม ทำให้สามารถล็อกความชุ่มชื้นและสารบำรุงจากครีมนวดผมไว้ได้ ช่วยให้ผมของคุณเงางามขึ้นมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ หยุดทำทารุณเส้นผมของคุณด้วยผ้าขนหนูได้แล้วค่ะ ดิฉันเห็นหลายคนใช้ผ้าขนหนูขยี้ หรือถูเส้นผมที่เปียกอย่างรุนแรง จำไว้นะคะว่าผมเปียกนั้นอ่อนแอมาก สิ่งที่คุณควรทำคือใช้ผ้าขนหนูที่นุ่มและซับน้ำได้ดี และใช้วิธีบีบหรือซับเบาๆ จากโคนผมลงไปถึงปลายผมเพื่อซับน้ำส่วนเกินออกไป ห้ามขยี้หรือบิดผมเด็ดขาด และสุดท้ายคือไดร์เป่าผมค่ะ ไดร์เป่าผมไม่ใช่ศัตรูแต่ความร้อนสูงๆต่างหากคือศัตรูถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ไดร์เป่าผมให้ตั้งค่าความร้อนไว้ที่ระดับปานกลางหรือระดับต่ำเสมอ ถือไดร์ให้ห่างจากผมอย่างน้อย 15 ถึง 20 เซนติเมตร และเคลื่อนที่ไปมาตลอดเวลา อย่าจ่อความร้อนที่จุดใดจุดหนึ่งนานเกินไป เคล็ดลับทองคำก็คือให้เป่าที่หนังศีรษะและโคนผมให้แห้งก่อน เพราะเป็นส่วนที่แห้งช้าที่สุด และเป็นบ่อเกิดของเชื้อราได้ง่ายที่สุด ส่วนปลายผมจะแห้งเร็วกว่า คุณแค่เป่าผ่านๆในตอนท้ายก็พอแล้วค่ะ เอาละค่ะ เราได้เดินทางร่วมกันมาพอสมควรแล้วนะคะ เราได้เห็นแล้วว่าการสระผมตอนกลางคืนแม้จะสบายตัว แต่ก็แฝงไปด้วยความเสี่ยง เรื่องเชื้อราบนหนังศีรษะ อาการปวดหัว และอันตรายจากความเย็น ที่คนเฒ่าคนแก่คอยเตือนเรามาตลอด เราได้เห็นอีกว่าการสระผมตอนเช้าท่ามกลางความเร่งรีบ กลับเป็นการผลักไสให้ผมที่บอบบางของเราเนี่ยต้องไปเผชิญกับมลภาวะและการถูกทำร้าย ทั้งยังไปรบกวนสมดุลน้ำมันตามธรรมชาติอีกด้วย และในที่สุดเราก็ได้ค้นพบเวลาทอง นั่นคือช่วงเวลาบ่ายแก่ๆ ถึงหัวค่ำตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม นี่คือช่วงเวลาที่ช่วยให้เราได้ชำระล้างสิ่งสกปรกมาตลอดทั้งวัน และที่สำคัญที่สุด คือให้เวลาเรามากพอที่จะทำให้ผมแห้งได้อย่างปลอดภัย และแห้งสนิทก่อนเข้านอน เป็นการปกป้องทั้งสุขภาพและปกป้องความงามของเส้นผมไปพร้อมๆกันอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ และตอนนี้ตามที่ได้สัญญาไว้ในตอนต้นวิดีโอของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับผู้ชมที่ยอดเยี่ยมที่อยู่กับดิฉันมาจนถึงวินาทีนี้ ดิฉันรู้ว่าการเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่เรื่องง่าย และการดูแลผมให้ถูกวิธีก็มีอะไรมากกว่าแค่การเลือกเวลาสระผม ดังนั้นดิฉันได้เตรียม checklist 7 ขั้นตอนการดูแลผมแบบมืออาชีพที่บ้านมาให้ค่ะ นี่คือคู่มือที่สรุปมาให้แล้ว เข้าใจง่าย ตั้งแต่วิธีการเลือกแชมพู วิธีการนวดหนังศีรษะ ไปจนถึงสูตรลับในการหมักผมด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ถ้าคุณอยากได้รับของขวัญชิ้นนี้ไปเลยฟรีๆ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือพิมพ์คอมเมนต์ลงมาด้านล่าง วิดีโอนี้เป็นคำสองคำนี้นะคะ เวลาทอง แค่พิมพ์คำว่าเวลาทอง ทีมงานของดิฉันจะเห็นและส่งคู่มือล้ำค่านี้ไปให้คุณทันทีค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าข้อมูลในวันนี้มีประโยชน์จริงๆ ถ้ามันได้เปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อการใช้ชีวิตประจำวันไปบ้าง อย่าลังเลที่จะกดปุ่มไลค์เพื่อให้วิดีโอนี้ได้กระจายออกไปนะคะ ช่วยแชร์วิดีโอนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนฝูง หรือใครก็ตามที่คุณรัก เพราะความรู้ด้านสุขภาพดีๆ แบบนี้มีไว้แบ่งปันค่ะ และแน่นอน ถ้าหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณมาที่ช่องของเรา อย่าลืมกดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพราะดิฉันยังมีเคล็ดลับสุขภาพดีๆ อีกมากมายที่รอคุณอยู่ในวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ดิฉันผู้ช่วยด้านสุขภาพของคุณค่ะ ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ